วันนี้เข้ามาสวนแต่เช้าครับ เจอต้นไม้ที่กำลังออกดอกสวยงามมาก ต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองปรีดียาธร เป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดจากทวีปอเมริกาใต้แถวบราซิล แถวเปรูพวกนี้แหละครับ สดชื่นแต่เช้าเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำระบบน้ำซึ่งต่อจากครั้งก่อน ผมได้นำแผงโซลาร์เซลล์ที่ชำรุด ซึ่งเป็นแผงใหม่ แต่บริเวณด้านหน้าแตก ซึ่งเป็นการแตกระหว่างการขนส่ง ก็เลยเอามาใช้ในสวน ชุดนี้จะเอามาใช้กับการดูดน้ำในบ่อ ซึ่งเอาไปเก็บในถังเก็บที่อยู่กลางสวน เพื่อทำระบบน้ำหยดในหัวมินิสปริงเกอร์ ใช้รดต้นพุทราแล้วก็ใช้รดผลไม้อื่นๆด้วย ผมทำการต่อสายแล้วก็ได้ทำการทดลองในไดโวไว้แล้ว ถือว่าใช้งานได้ วันนี้เลยจะทำต่อเพื่อจะเดินระบบท่อสูบน้ำเข้าไปในถังพัก จำเป็นจะต้องเดินฝังดินด้วย เพราะว่าที่นี่อากาศร้อน แสงแดดจัดมาก ถ้าเดินลอยเนี่ยท่ออาจจะกรอบได้ ท่อที่ผมจะใช้เนี่ยผมใช้ท่อหนึ่งนิ้ว ซึ่งพอดีผมไปถามทางร้าน ทางร้านแนะนำท่อบางๆอยู่ชนิดหนึ่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันสีมันแปลกๆดี ไม่เคยเห็นมาก่อน ถึงปกติเราจะเห็นแต่ท่อ พี วี ซี สีฟ้า ท่อนี้จะเบามากครับ แต่ราคาถูก ซึ่งทางร้านที่ผมไปซื้อเนี่ยเขาขายเส้นละสี่สิบบาท ตอนรับมาจากแหล่งอาจจะถูกกว่านี้เยอะเลยครับ ผมก็เลยเอามา สิบห้า เส้น เพราะว่าจำเป็นจะต้องเดินแยกออกเป็น สองถึงสาม จุดต้องขุดดินก่อน แล้วค่อยวางท่อเข้าไปในถังเก็บ เดี๋ยวค่อยกลบดินตามอีกทีเนี่ยเพื่อป้องกันแสงแดด ไม่ให้ท่อประปาที่ผมเดินไว้เนี่ยกรอบ อายุการใช้งานจะสั้นลง ผมใช้วาล์วแยกเพื่อเป็นการควบคุมน้ำให้ไหลไปในทิศทางที่ผมต้องการ จะให้เข้าถังในแต่ละถังได้ โดยที่ควบคุมจากแหล่งนี้เอง ถ้าแยกซ้ายก็ไปถังที่หนึ่ง แยกขวาก็ไปถังที่สอง เดี๋ยวเดินท่อเสร็จก่อนแล้วก็มาทดสอบระบบน้ำกันอีกทีว่าแรงขนาดไหน ผมเดินท่อจากไดโวเพื่อจะเข้าท่อเมน จากไดโวเนี่ยมันใช้ท่อหกขุน ก็เลยต้องมีตัวเพิ่มขนาดเพื่อจะเข้าท่อเมนหนึ่งนิ้วที่วิ่งเอาไว้ในกลางไร่เรียบร้อยแล้ว จุดนี้ผมก็ต้องใช้วาล์วด้วยเหมือนกัน เพราะว่าผมจะมีจุดแยกอยู่สองจุด เพื่อให้น้ำไหลไปทิศทางในจุดที่ผมต้องการ เดี๋ยวมาทดสอบกันเลยดีกว่า เพราะตอนนี้จุดที่ผมติดตั้งไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมทดสอบด้วยการเปิดเบรกเกอร์อันนี้ก่อน ไดโวเริ่มทำงานแล้วครับ เดี๋ยวไปดูปลายทางกันนะครับว่าน้ำออกได้ดีขนาดไหน ไดโวที่สูบน้ำเนี่ยจะอยู่ห่างจากบ่อประมาณ ห้าสิบ เมตร และบางจุดเนี่ยผมก็จะวางท่อ พี อี ต่อไปอีก ที่ไกลที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นประมาณ หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งท่อ พี อี ที่ผมจะวางไว้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเลือกใช้ท่อ ยี่สิบ มิล จุดนี้น้ำแรงดีครับ เดี๋ยวไปดูที่ถังกันดีกว่า ถังพักอันนี้ผมวางสูงจากพื้นประมาณ สอง เมตร ก็เสียงน้ำยังถือว่าไหลแรงดีอยู่ครับ ไม่มีเสียงดังรบกวน ซึ่งตอนช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่จะใช้แผงเนี่ย ผมใช้เครื่องยนต์ ใช้ปั๊มตัวเล็กๆ กว่าจะเต็มเนี่ยนานมาก แล้วก็ส่งเสียงดังรำคาญมาก แต่ตอนนี้หมดปัญหาเรื่องเสียงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดูเหมือนจะเติมน้ำได้เร็วกว่าที่ผมคาดไว้ด้วย สรุปว่าผมใช้ไดโวสูบน้ำ ซึ่งต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ที่ชำรุด ซึ่งผมสั่งมาเนี่ยประมาณแผ่นละ สี่ร้อย และผมซื้อชุดลดโวลต์มาช่วย เพื่อให้เหมาะสมกับไดโวที่ผมต้องการจะใช้ ชุดลดแรงดันเนี่ยประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท รวมท่อขนาด หนึ่ง นิ้ว ข้อต่อข้องอต่างๆที่ผมเอามาใช้เนี่ยใช้ทุนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาท รวมทั้งหมดแล้วนะครับ แลกกับความสะดวกและความรวดเร็วก็น่าจะคุ้มครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ